ขอเรียนเชิญเจริญพรท่านทั้งหลายร่วมงานปฏิบัติธรรมสมโภชองค์หลวงพ่อพระแก้วใสศักดิ์สิทธิ์ตลอดคืน ในวันเสาร์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดสิริจันโทบ้านหนองไหลตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า เก้า สี่ สาม หก ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า เก้า สี่ สาม หก ห้า พระอธิการทวีศักดิ์หรือสามารถติดต่อ เฟซบุ๊ก หลวงพี่ต้นข้าวกวีต้นข้าว ได้เลย ขอเรียนเชิญเจริญพรท่านทั้งหลายร่วมงานปฏิบัติธรรมสมโภชองค์หลวงพ่อพระแก้วใสศักดิ์สิทธิ์ตลอดคืน ในวันเสาร์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดสิริจันโทบ้านหนองไหลตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า เก้า สี่ สาม หก ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า เก้า สี่ สาม หก ห้า พระอธิการทวีศักดิ์หรือสามารถติดต่อ เฟซบุ๊ก หลวงพี่ต้นข้าวกวีต้นข้าว ได้เลย